ทำทำไมอ่ะ แล้วเนี่ยแม่จะต่อได้เหมือนเดิมไหม หืม เดี๋ยวเหอะมาทำเป็นนอนหงาย ทำเป็นตัวทำเป็นน่ารัก ทำเป็นน่ารัก เป็นไรอะครับ หืม ไม่มีเพื่อนเล่นเหรอลูก <laughs> เฮนรี่ไม่มีเพื่อนเล่นเหรอครับ โอ้ไม่มีเพื่อนเล่น นะ หนูไม่มีเพื่อนเล่นเหรอครับ โอ้ชีวิตมันเศร้าเนาะไม่มีเพื่อนเล่นเลย กัดไก่คอหักหมดแล้ว หืม ชีวิตมันเศร้าแม่ หนูไม่มีเพื่อนเล่นเลยครับ ชีวิตมันเศร้า ทำหน้าเศร้าอีกอะ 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 เศร้าชีวิตมันเศร้า หันไปหาใครก็ไม่มีใครเล่นด้วย ขยับเข้ามาเรื่อยๆนะ ขอหักหมดแล้วนะขอหักหมดแล้วนะ ไก่ขอหักหมดแล้วนะ นี่ถ้าเป็นไก่จริงนี่ตายไปแล้วเนี่ย เป็นไก่จริงนี่ตายไปแล้วนะเนี่ย อ้าว หลุดเลย เฮนรี่ คอหลุดเลย เอาหัวหลุดแล้วเนี่ยหัวหลุดแล้ว ใครทำเนี่ยเนี่ยใครทำเนี่ย ใคร ทำ ฮะ ใครทำไก่คอหักเนี่ย ฮะ ใครทำเฮนรี่ทำเหรอ เฮนรี่ทำใช่ไหม นี่เฮนรี่ทำเนี่ยใครทำ ใครทำ ฮะ หนูเหรอ หนูทำทำไมเนี่ย ฮะหนูทำทำไม ใครบอกให้ทำแบบนี้ มาหลุดมากี่ครั้งแล้ว ไม่เอา ไปเลย ทำทำไมเนี่ยเสียของไหมมันเสียของไหม มันเสียของไหมมันเสียของไหม ฮะ ทำทำไม อะไรทำทำไมเนี่ยทำทำไม ฮะ เสียของไหมเนี่ย เสียของไหม เนี่ยดูสิหลุดหมดเลย หลุดออกจากกันเลยยังอีก หนูทำหลุดหมดเลยเนี่ย ใครทำอ่ะ เฮนรี่แหละ นิสัยไม่ดีเลยทำเนี่ยทำหลุดเลยเนี่ย ฮะ ทำทำไมเนี่ย หลุดเลยรู้ไหม เอาเลยเอาเลย ใครก็ไม่รู้แม่หนูไม่ได้ทำ <laughs> ใครทำ ใครทำ ก็เห็นจะๆเลยเฮนรี่ทำอ่ะ เอาก็เห็นแล้วเนี่ยว่าเฮนรี่ทำเนี่ย นะเฮนรี่ทำเนี่ยเสียหายหมดเลยเนี่ยเสียหายไหม เสียหายไหม เองนั่นแหละ ทำทำไม ทำทำไม แม่ถามว่าทำทำไม มันหาเสียหายไหมเนี่ย แล้วแม่ต้องมาต่อให้ใหม่อีกเนี่ยเห็นไหม แล้วแม่ต้องมาต่อให้ใหม่อีกเนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องมาร้อง ทำทำไมอ่ะ ร้องทำไม เอ็งทำเสียเนี่ยเห็นไหมล่ะ ใช่ไหม เฮนรี่ทำ อย่า ทำทำไมอ่ะ เสียหายเลยเนี่ย อะไรไม่ต้องมาแกล้งตายเลย ทำทำไมเนี่ยฮะ แล้วทำยังไงเนี่ยมันหักแล้วเนี่ยทำไงเนี่ย ฮะ โอ้ย ฮะทำไง มันหักแล้วเนี่ยทำไงเนี่ย อะไร จะแก้ปัญหายังไงเนี่ย ฮะ แก้ปัญหายังไง แก้ปัญหาด้วยการนอน โอ้ยเศร้า ยังไงเนี่ยทำไปทำไมเนี่ยฮะ ทำทำไม ขอโทษมันเดี๋ยวนี้เลย ขอโทษมันเลย ขอโทษเร็วๆขอโทษเลย ขอโทษยังไง อย่างนี้เหรอ <laughs> มันไม่ใช่ขอโทษแล้วเนี่ยนะ อะไร ทำยังไงเนี่ยมันจะกลับมาต่อได้เหมือนเดิมไหมเนี่ย ฮะ ไม่ต้องเลย น่าตีที่สุดเลย แล้วเนี่ยจะไม่จะต่อได้เหมือนเดิมไหม ฮะ เดี๋ยวเถอะมาทำเป็นนอนหงาย ทำเป็นตัวทำเป็นน่ารัก ทำเป็นน่ารักใส่แม่นะ ทำไงเนี่ยทำไงเนี่ยจะทำยังไง นะ อะไร อะไร จะรักษามันยังไงเนี่ยฮะ จะรักษามันยังไง อ๋อรักษามันยังไงดี โอ้ยอ้วน <laughs> ยังจะมากัดอีกดูสิทำมันเสียหายน่ะ ขยับไปนู่นเลย ไม่ต้องมาใกล้ ทำยังไงเนี่ยจะทำยังไงเนี่ยนะ ขอโทษมันเลยขอโทษดิ เออขอโทษมันนะ